โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนสบายดีกันนะคะ สำหรับนิวสบายดีค่ะ เรามาตั้งกล้องแบบวันนี้แบบชิลๆเนาะ ทานไปด้วย นิวอย่างที่ให้นิวนิวให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ก็คือนิวเบื่อแบบพวกเนื้อเนาะ เนื้อสัตว์นู่นนี่นั่นก็เลย มีผักกะหล่ำปีแล้วก็ถั่วฝักยาวของที่นี่ค่ะ อยู่ในตู้เย็นเนาะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวก็เลยคิดว่าผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ทานกับข้าว นึกอยากทานค่ะเบื่อ ถือเป็นการเคลียร์ตู้เย็นไปในตัวเลยค่ะ วันนี้นิวต้องขออนุญาตทานไปคุยไปเนาะ นี่ค่ะหน้าตาราดข้าวค่ะ นิวไม่ทานเผ็ดคิดว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าน้ำปลาน้ำปลาพริกก็จะอร่อย แต่นิวไม่ทานเผ็ดมากนิวก็เลยคิดว่าพริกที่นิวใส่กับกระเทียมก็คงจะเผ็ดพอแล้วค่ะ อืม อร่อย อร่อย จะบอกว่าไมโครโฟนที่ได้จากคุณเป็นของขวัญของคุณซีเจ จากคุณซีเจ แล้วก็น้องเอ่อพี่ทารากอนนะคะ ต้องใช้ค่ะ เพราะเดี๋ยวสองหนุ่มเขาจะงอนค่ะว่าซื้อให้แล้วทำไมคุณแม่ไม่ใช้อะไรเงี้ย ก็เลยต้องใช้แบบเอาใจเขาสักหน่อย แต่ก็เสียงก็ดีนะ ว่าไปเสียงก็ดี จะบอกว่าวันนี้ก็ออกไปข้างนอกกันเนาะไปซื้อของนู่นนี่นั่น แล้วก็เก็บต้นคริสต์มาสกันเนาะ เดี๋ยวนิวจะให้เพื่อนๆดูของว่านิวซื้ออะไรมาเนาะ แต่ว่านิววันนี้ตั้งใจจะแบบว่าอ่ะชิลๆทานไปด้วยแล้วก็อ่ะเล่าประสบการณ์ จากอ่าประสบการณ์ที่เคยโดนกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่นอ่าเด็กที่นี่นะคะ เด็กที่สวีเดนเนี่ยอ่ะล้อเลียนค่ะ ล้อเลียนแล้วก็ทำท่าทางล้อเลียนเนาะ ซึ่งเรื่องที่เกิดเนี่ยคือเกิดตอนนิวย้ายมาอยู่ แต่ก่อนหน้านี้นิวอยู่ที่ในตัวเมืองสต็อกโฮล์มเลยนะคะ พอมีพี่ทารากอนเนี่ยเราก็ย้ายมาอยู่ที่ออกมานอกเมืองก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็เขตแมสตาเนาะ ตอนนั้นยังไม่ได้ ตอนนั้นเราพักที่อพาร์ตเมนต์ เราไม่ได้พักซื้อแบบบ้านแบบนี้เนาะ อ่า พอดีเนี่ย อ่า พอดีช่วงนั้นนิวก็ไม่ได้เรียน เพราะว่านิวเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ลูกอ่อน ก็อยู่บ้าน เดี๋ยวขอทานอีกคำ อยากจะเล่าหิวก็หิว หิวก็หิวอ้าวลืมบอกไปกับข้าวที่นิวทำเนี่ยนิวจะแพ็คใส่กล่องไว้เนาะ เพราะที่สวีเดนเนี่ยคือ มีอะไรแพ็คใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ถึงเวลาก็ออกมาอุ่นอ่ะมาเข้าเรื่อง นิวก็อยู่ในช่วงที่เป็นแม่ลูกอ่อน อ่าดูแลพี่ทารากอนเนาะ ส่วนคุณซีเจเขาว่าเดินทางทำงานอยู่ที่นอร์เวย์เขาจะกลับเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์ เช้าวันอาทิตย์เขาก็เดินทางกลับไปทำงานที่นอร์เวย์ช่วงนั้นนิวก็จะอยู่บ้านกับน้องทารากอนแล้วก็มีคุณย่าคอยดูแลเพราะเราย้ายมาเนี่ยก็คือ ด้วยความที่คุณย่าเขาอยู่ที่เขตนี้ก็เลยย้ายตามคุณย่ามาเพื่อที่สะดวกต่อการที่เขาจะมาหาหลานๆ แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยนิวก็ ยังไม่เก่งเรื่องทำกับข้าวก็จะจ้างค่ะจ้างวานพี่คนไทยที่นิวรู้จักละแวกนั้นเนาะทำอาหารบินโตมาให้นิว เราก็เลยกะว่าเดี๋ยวนัดกันเจอที่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟเขตที่นิวอยู่นะคะก็พาพี่ทารากอนอาศัยพาพี่ทารากอนเดินเล่นมาด้วย ออกกำลังกายนะแล้วก็นัดกับพี่เขาว่าเดี๋ยวเอาเอาเอาอาหารไทยมาส่งนิวที่ร้านกาแฟเราจะได้นั่งดื่มกาแฟกันด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะ พอพี่เขาเข้ามาเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แบบสวัสดีเขาเนาะแล้วก็ อ่าแล้วก็อ่าพอเขายื่นบินโตอาหารให้เราก็ขอบคุณเขาโดยการยกมือไหว้ขอบคุณค่ะอะไรประมาณนี้ก็คือสัญชาตญาณเราเนาะคนไทย แต่ด้วยความที่เราทำเราไม่คิดเพราะเราก็คือเป็นธรรมชาติธรรมเนียมของเราโดยอัตโนมัติเนาะก็จะมีเราไม่ได้มองแล้วว่าในนั้นอะ ในในร้านกาแฟจะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นผู้หญิงนะคะเฉพาะผู้หญิงอายุประมาณถ้านิวเดาก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ประมาณเนี้ย โอ้ยหิวอ่ะเดี๋ยวก่อนขอ จะมีดราม่าไหมเนี่ย จะทานก็ทานจะเล่าก็เล่าอะไรเงี้ยขัดจังหวะใช่ไหม ขอโทษนะคะนิวอยากจะสร้างบรรยากาศชิลๆค่ะ อืม อร่อย หิวอ่ะ ก็จะมีกลุ่มเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด ก็ประมาณ สามสี่ คนเด็กวัยรุ่นประมาณนี้นะคะ เขานั่งอยู่โต๊ะกาแฟด้านหลัง ด้านหลังนิวข้างๆเนาะ เราก็ได้ยินเขาแบบทำมือทำไม้แบบพูดแบบว่าสวัสดีค่ะแล้วก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักเนาะ ซึ่งพี่คนไทยที่เขาเอา ทำอาหารมาส่งนิวคือเขาก็มองขวางแต่แต่เขาก็พูดภาษาอีสานเขาเนาะ ซึ่งนิวบอกว่าพี่ไม่อย่าไปอย่าไปสนใจเลยเด็กๆเราไม่เราจะไปให้ค่าตรงนั้นเนาะ แต่ ด้วยความที่นิวคิดว่านะคะมีโต๊ะข้างๆเนี่ย เขาคงรู้สึกแบบ ในความรู้สึกนิวนะคะ ถ้านิวจำไม่ผิดคือจะมีโต๊ะข้างผู้ใหญ่ ก็เป็นรุ่นรุ่น สี่สิบห้าสิบเนาะเขาเดินไปที่เคาน์เตอร์ที่ร้านกาแฟแล้วสักพักหนึ่งอ่ะ ผู้จัดการฝ่ายในในในร้านในร้านกาแฟนั้นนะคะ เขาก็เดินมาที่โต๊ะโต๊ะของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้น แล้วก็ คุยอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาก็เชิญให้เด็กๆพวกนี้ออกออกจากร้านค่ะ เขาเชิญให้ออกโดยเขาให้สาเหตุ ในเรื่องของการที่แบบว่าพูดแซว เกี่ยวกับพวกนิวนะคะ นิวกับพี่คนหนึ่ง เพราะว่าพอหลังพอนิวทราบได้ไง เพราะว่าพอเด็กพวกนี้ออกไปปุ๊บ คือเขาคุยกันอยู่แป๊บหนึ่งอะ ทางผู้จัดการเขาก็เดินมาหานิว แล้วเขาก็มาขอโทษว่า เออนะอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ควรที่จะเกิดคือเขาก็ขอโทษ ซึ่ง ซึ่งโต๊ะข้างๆผู้คนเอกลุ่มเอโต๊ะข้างๆเนี่ยนะคะ ที่เขาเดินไปที่เคาน์เตอร์เขาก็ส่งยิ้มให้นิวเขาก็ยักหน้าแบบอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนส่งสายตาลักษณะแบบ สัญญาณว่าเขาเขาเข้าใจเขาเห็นใจนะเขาขอโทษด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอ่านิวนิวรู้สึกเคารพอ่าผู้จัดการที่ร้านกาแฟนั้นมากเลย คือเขามีสปิริตแล้วเขาเชิญให้เด็กๆพวกนี้ออก ออกจากร้านค่ะเป็นการแบบว่าคือนิวถ้านิวเดาไม่ผิดคือ ถ้าตอนนั้นถ้าเดาไม่ผิดก็คือเขาสอนก็พูดประมาณว่าสอนคุณไม่ควรทำอะไรทำอย่างนี้พูดอย่างนี้เนาะอะไรคือ คือล้อเลียนเหมือนเป็นการบูลลี่เนาะแล้วก็เชิญให้เด็กพวกนี้ออกพวกนี้เขาก็ออกเด็กพวกนี้เขาก็ออกแบบหน้าจ่อยๆเนาะแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรคือเขาก็ออก ซึ่งอันนี้ก็ดีหรือว่าเด็กเขาก็ได้เรียนรู้แล้วก็สปิริตความรับผิดชอบของผู้จัดการในร้านคือเขาก็ไม่ได้ปล่อยละเลย ซึ่งตรงเนี้ยนิวแบบรู้สึกประทับใจมาก เพราะหลังจากนั้นนิวก็เล่าให้คุณซีเจฟัง พอคุณซีเจกลับมาวันศุกร์ เขาก็พาลูกมาเดินเล่นแล้วก็มาดื่มกาแฟร้านเนี่ยค่ะแล้วก็มากล่าวคำขอบคุณ ซึ่งร้านเนี่ยก็เป็นร้านเก่าแก่มาก แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นร้านสตาร์บัคแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้จะเป็นร้านแบบ คนแก่แบบเกษียณแล้วเราเปิดร้าน เปิดร้านแบบว่ากาแฟ ของว่างทานนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอ่าสตาร์เอเป็นร้านของเอ็กซ์เพรสโซ่หรือสตาร์บัคนี่แหละนิวจำไม่ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจอ่ะ ประทับใจคือเขา ผู้จัดการเนี่ยคือ คืออ่า คือถ้าเดาไม่ผิดเหมือนเป็นญาติเจ้าของอะค่ะ เป็นคนสวีเดนค่ะ ซึ่งเขาน่ารักมากเลย เหมือนแบบ มามาช่วยญาติดูแลร้านแล้วเขาเป็นผู้จัดการดูแลความเรียบร้อยเนาะ ซึ่งเขาแบบพูดเด็ดขาดกับเด็กพวกนั้นมากแล้วก็ออกเชิญให้ออกจากร้าน เป็นอะไรที่แบบว่าเออเนาะ นิวก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นทำไมนิวเงียบจัง <laughs> ทำไมไม่ตอบโต้นิวก็คือแบบแต่จะห้ามพี่ไม่ให้ไปโกรธเขา เราก็ห้ามพี่คนไทยที่เอาอาหารมาให้นิวเพราะว่าเขาเขาพูดภาษาอีสานคือเขาโมโหมากจากที่นิวเข้าใจภาษาของพี่เขานะคะ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ ที่ที่ที่นิว ถูกคนต่างชาติที่นี่นะคะ ล้อเลียน การทักทายแบบไทยแบบยกมือไหว้แบบสวัสดีค่ะแบบยกมือไหว้เนาะบางทีนิวก็เผลอนิวก็ยืนแบบถอนสายบัว <laughs> นิวก็ลืมเนาะ เขาก็มองแบบ แต่ณสมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะ สมัยนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่านิวย้ายมา หรือไม่ค่อยออกไปข้างนอกก็ไม่ทราบเนาะแต่ไม่มีแล้วนะสมัยนี้ ไม่มีการล้อเลียนแบบนี้แล้ว หรือว่าอาจจะมีแต่นิวไม่ทราบเนาะ แต่นิวเจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอ แบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยเจอ ลักษณะแบบเนี้ยนิวคิดว่าเขาเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วเขาแบบคิดน้อยอะ คิดน้อยก็เลยพูดแบบแซวล้อเลียนโดยไม่ได้ไม่คิดไงว่า ทางผู้จัดการที่ร้านเขาจะแบบ เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เชิญออกจากร้าน อืม อร่อย อร่อยมาก นิวไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่ย้ายมาอยู่เมืองนอกเจอแบบเดียวกับนิวหรือเปล่าเนาะ เคยเจอประสบการณ์แบบนิวไหมเนาะ ยังไงก็แวะมาเล่ามา คอมเมนต์เล่าให้ฟังบ้างเนาะสำหรับพี่ๆที่เคยเจอแบบนิวเนาะ พี่พวกพี่ มีวิธีตั้งรับแบบ รับมือยังไงกับพวกนี้เนาะ แต่ตอนนั้นคือนิวแบบนิ่งมาก ไม่รู้ว่านิ่งเพราะอะไรคือก็แต่จะห้ามพี่คนไทยว่าอย่าไปใส่ใจเขาอย่าไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย จำได้ตอนที่ พอกลุ่มเด็กวัยรุ่นพูดล้อเลียนอ่ะหัวเราะกันเสียงดังแบบพูดภาษาไทยแบบสวัสดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเนี่ย พี่คนไทยที่เขาเอาข้าวเมนข้าวข้าวเมนโตมาส่งดีกว่า คือเขาก็พูดภาษาอีสานแบบโมโหใส่กลุ่มนั้นเนาะ กลุ่มนั้นเขาก็งงแบบพูดภาษาอะไรเงี้ยเนาะ นิวอ่ะก็ห้ามพี่เขาแต่มือนิวก็เขย่าแบบเขย่าแบบรถเข็นลูกเพราะว่าพี่ทารากอนเขานอนอยู่ในรถเข็นใช่ไหมก็เขย่าแบบมันแกว่งเปอะ ก็บอกพี่เขาว่าใจเย็นอย่าไปอย่าไปยุ่งอะไรเงี้ยนิวไม่รู้ว่านิวทำไม พูดอย่างนั้นเนาะทำไมทำไมเป็นแม่พระจัง ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่นิวเคยได้ยิน แล้วก็หลายๆคลิป ที่พี่ๆเขาทำเพื่อนๆทำ YouTube เขาก็มาเล่าเนาะว่าเคยโดน ไปอยู่ในหลายๆประเทศเนาะก็เจอแบบเหยียดแบบเหยียดคนเอเชียอะไรเงี้ยเนาะ แต่นิวเนี่ยความรู้สึกว่าที่เขาล้อเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาล้อเพราะเราเพราะว่าเราเป็นเอเชียหรือว่าล้อในแบบที่เราพูดแล้วก็ยกมือไหว้ อะไรเงี้ยเราก็เดายากเนาะอย่างน้องเขากลุ่มนั้นเขาก็เด็กด้วยในในความคิดหนึ่งเนาะ ก็แปลก อืม อร่อย เดี๋ยวนิวจะเอาอืมเพอ แบบ เดี๋ยวนิวจะเอากล่องมาให้เพื่อนๆดูว่านิวซื้ออะไรมา ไปซื้อมาเมื่อวานกับวันเนี้ย อืม เป็นคลิปแรกที่ทานไปคุยไป จะโดนตำหนิหรือเปล่า อร่อยแต่เผ็ดนะนี่พริกหยวก เหมือนพริกชี้ฟ้าบ้านเราเนาะแต่เป็นพริกที่เนี่ยไม่เผ็ดแต่สำหรับนิวเผ็ด โอเคเดี๋ยวนิวเอา เอาถุงมาให้ดู ว่านิวซื้ออะไรมามาอวดเพื่อนๆเนาะแป๊บเดียว แป๊บนะคะเดี๋ยวไปเอา นี่ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อมา หามานานละ อันแรกเลยนะคะ ไปซื้อมาเมื่อวานนี้กะว่าเดี๋ยวมารวมมิตรทำคลิปวันนี้ทีเดียวเลย นิวไปซื้อมาก็ อันนี้ค่ะ นิวไม่ชอบเอามาวางที่โต๊ะทานอาหาร นิวได้รองเท้าหน้าหิมะมาค่ะ เพราะคู่ที่นิวมีน่ะ โห สิบเอ็ดปีแล้วเนาะ คือเราใส่อะ นิวก็ได้มาใหม่ จริงๆอยากได้สีดำนะ แต่ว่าเขาไม่มีสีดำค่ะรุ่นนี้นะคะ แต่ว่า คุณซีเจกับเด็กๆบอกว่าสีเนี้ยเหมาะกับแจ็คเก็ตที่แม่ใส่อยู่เพราะสีเขาเหมือนกันสีฟ้าๆค่ะ เนี่ยค่ะ รองเท้า ใส่แบบ หน้าหิมะหน้าแบบน้ำแข็ง ใส่แบบ ใส่ทุกวันนะคะ พาน้องหมาไปเดินเล่นช่วงหน้าหิมะก็จะใส่เนี่ย คือกันน้ำด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาฉีดสเปรย์มาเรียบร้อย สเปรย์กันน้ำแบบว่าเหมือนเป็นการแว็กซ์อะค่ะ ซื้อมาคู่หนึ่ง <laughs> นิวใส่ของแบบว่าถนอมอะ คู่เก่าที่มีอยู่ก็คือเก่าแล้วเพียงแต่ว่าพื้นยางเขาแบบยังไงอะ สึกหรอแล้วเวลาเดินมันจะลื่น เหมือนรอบที่แล้วที่นิวทำคลิปอะคือเกือบลื่นนะ คุณซีเจก็เลยบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องซื้อใหม่แล้ว ไม่นั้นก็คงจะไม่ซื้อนี่ก็จะทนใช้ใช้ใช้อันนั้นนะคะ ก็ได้มาคู่หนึ่ง ราคาก็ อึดอัดใจอยู่นะคะ <laughs> ราคาก็อึดอัดใจอยู่ ซึ่งยี่ห้อก็โลว่าค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ สำหรับลุยเลยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ สาวก อ่ะอย่าวางที่พื้น เพราะนิวไม่ชอบเอารองเท้าวางแบบในที่สูง อ่ะ นิวได้สเปรย์มาด้วยค่ะ เขาแถมสเปรย์มาให้นิวด้วยในการเคลือบ แต่เขาบอกว่าเขาทำการฉีดสเปรย์เรียบร้อยแล้ว จริงๆอ่ะจะใช้ตั้งแต่วันนี้แล้ว แต่ว่ารอ รอทำคลิปก่อนก็เลยไม่ได้ใช้ <laughs> ด้วยความที่แบบว่าเห่อะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นิวไป เรียกอะไร วังเก่า ที่นิวชอบไป ที่นิวเคยถ่ายคลิปเกี่ยวกับ อ่า ตลาดนัด ตลาดนัด อ่า คริสต์มาสอะค่ะ อ่า ในตัวแบบตึกนะคะ ซึ่ง คุณซีเจก็ซื้อนี่มา ผ้าปูโต๊ะแบบหนังค่ะ สองสี สีแบบ สีฟ้าอ่อนๆ แล้วก็สีดำค่ะ ซื้อมาหนึ่งแพ็คค่ะ แล้วก็ได้เวลาค่ะ ได้เวลาอะไรเอ่ยรู้ไหมคะ <laughs> อะไรเอ่ย เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ เขียงค่ะ <laughs> ได้เลิก เปลี่ยนเขียงใหม่ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ ใหญ่สะใจ จะมีช่องตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเวลาเราทำแบบว่าสเต็ก หั่นเนื้อ เวลามันแบบมีเนื้อมีน้ำออกเนี่ย เขาจะได้ไหลอยู่ตรงขอบค่ะ ไม่ตก มาที่แบบพื้น พื้นที่ครัวเราอะนะคะ เห็นไหมคะ คือใหญ่สะใจมากเลย ของเก่านิวก็ไม่ทิ้งนะคะ นิวก็จะเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้แบบว่าสำหรับในการสับกระดูก เอ่อ แบบว่าซี่โครงหมูอะไรที่แบบว่า อ่า เป็นซี่โครงที่แบบว่าหั่นยากๆค่ะ ก็จะเก็บเอาไว้ อันนั้นเก็บเอาไว้ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับหั่นแบบเบาๆค่ะ สวยงาม ทำคงทำคลิปอะไรเงี้ยนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คลิปนี้เนาะ โอ้ยว่าไป ยี่สิบ นาทีเนาะ เอาสิ เพราะว่านิวทานด้วยใช่ไหม เลยก็เลยช้าเนาะ ก็คลิปนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์เกี่ยวกับการถูกคนต่างชาติล้อเลียน นะคะ เหตุเกิดที่ร้านกาแฟแล้วก็มาเปิด เปิดถุงค่ะว่านิวซื้ออะไรมาบ้างเนาะ ซึ่งก็ทำคลิปรวมมิตรเลย เดี๋ยวหลังจากนี้นิวก็จะไม่ค่อยว่างแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวก็เริ่มกลับเข้าโหมดเดิมค่ะ ไปเป็นนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ คลิปช่วงนี้นิวมีเวลาว่างก็พยายามทำคลิปต่อเนื่อง แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆแบบว่า ลืมหาย ลืมแบบว่า ลืมนิวนะคะ ลืมครอบครัวมอเตอร์น้อยไป สำหรับคลิปนี้นิวคงจะต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Wik Story นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็สู้ นิวคิดว่าตอนนี้ทุกท่านเนี่ยคงจะเริ่มทำงานกลับไปทำงานใช้ชีวิตกัน ปกติตามปกติแล้วนะคะ เพราะว่าปีใหม่ผ่านไปแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ สู้กับภาวะเศรษฐกิจเนาะ มันยังไงก็ต้องสู้ไปด้วยกันค่ะ ยังไงก็ ดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านได้รับความรักจากคนรอบกาย มากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย